กำดิใครบอกให้ทำอย่างนี้ กำให้มันเป็นก้อน กราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องภคินวาไรตี้นะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาที่วัดคู้บอนนะครับ ได้มีโอกาสมาส่งอาหารนะครับ ผมขับไรเดอร์วันนี้ พามาด้านหลังวัดคู้บอน มองเห็นองค์พระสังกัจจายน์องค์ใหญ่ก็เลยแวะเข้าไปดูด้านในว่า จะมีอะไรบ้าง นะฮะ พิธีกรรับเชิญวันนี้คือคุณตังเมนะครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้วิ่งไรเดอร์อยู่ มีโอกาสมาบอกบุญทุกคนด้วย ด้วยความวิ่งไรเดอร์มาแถวนี้ แถวนี้เรียกว่าแถวคู้บอน เราก็จะผ่านวัดคู้บอนบ่อยมาก เพราะว่าวิ่งไรเดอร์ทุกเย็นหลังเลิกงาน แล้ววันนี้เป็นฤกษ์งามยามดี วิถีมงคล อยู่ดีๆก็เลี้ยวเข้าซอยมา องค์แรกที่เห็นเลยคือ องค์พระสังกัจจายน์ น่าจะต้อง ซึ่ง เมื่อเห็นองค์พระสังกัจจายน์ก็เลยเลี้ยวเข้ามาขับรถเข้ามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอเข้ามาเรื่อยๆปุ๊บสิ่งที่เห็นอยู่เบื้องหน้าเรา คือ สวยงามมาก สวยงามมากๆ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบๆจะ4 ทุ่ม ซึ่งทางวัดก็ เปิดให้ผู้คนยังคงเข้ามาทำบุญอยู่น่าจะประมาณราวๆเที่ยงคืน ซึ่งขอเชิญชวนแนะนำ ชาวญาติญาติบุญ ไม่รู้เรียกอะไรดี แต่ว่าด้วยความดีใจ ได้มาเจอองค์ท้าวเวสสุวรรณ องค์ทางซ้ายจะเป็นองค์เหมือนทองสำริด และองค์ทางขวา เมื่อกี้เจอหลวงพี่ หลวงพี่บอกว่าองค์ทางซ้ายนี่ขอเรื่อง ให้มากราบไหว้ขอเรื่องอะไรนะ อุปสรรคปะ
อืม
อุปสรรคขวากหนามอะไรก็คือให้มาไหว้องค์ทางซ้าย
องค์สีดำ
องค์สีเหมือนทองสำริดทองแดง
ขอโชคลาภ
แล้วก็โชคลาภ โชคลาภ การเงินการงานก็ให้มาขอองค์ขวา องค์สีขาว ซึ่งถ้าสังเกตดีๆ ถ้าพี่ ลองเดินไปอีก
สีขาวองค์สีดำนี่คืออะไรครับหลวงพี่
อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณปางนิรันตรายนะเกี่ยวกับใครที่มีอุปสรรคเกี่ยวกับ
ครับ
การงานหรือว่าเกี่ยวกับอุปสรรคต่างๆเนี่ยก็จะมาไหว้องค์นี้ได้นะขอพรองค์นี้ได้
ครับ ส่วนองค์สีขาวดี
ส่วนองค์สีขาวเนี่ยเป็น ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยปางประทานพรเวลาคนมาขอโชคขอลาภขอเกี่ยวกับการงานเนี่ยอันนี้ก็จะสำเร็จผล
อ๋อสาธุครับหลวงพี่
มีนี่ด้วยราหูด้วย
ถ้าสังเกตดีๆ ดวงตาของทั้งสององค์จะมีดวงตาเป็นลูกแก้วสีแดง
นี่นะครับซูมเข้าไป จริงๆด้วยเหมือนท่านมองเราอะแต่องค์เนี้ยจะดุมากเลยนะ
องค์นี้ท่านค่อนข้างดุค่ะ เพราะด้วยสีของเนื้อที่นำมาทำ
พระพักตร์ท่านดุมาก
ที่นำมาทำพระพักตร์ท่านจะเข้มหน่อย แต่ถ้าเป็นองค์สีขาวพระพักตร์ก็จะอ่อนโยนลงมา แต่ดวงตาก็ยังคง
ก็มีดวงสีแดงเหมือนกัน
สีแดงเหมือนกัน แล้วด้วยความโชคดีอีกอย่างหนึ่งมาเจอทั้งท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่องค์
อือฮึ
องค์แรกท้าว
ดังๆหน่อยพูดเสียงดังก็ได้ไม่ได้ยิน
ทั้งองค์แรกสีเขียว ท้าว ทะตะรส
อ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยนะครับ
อ่านไม่ถูกก็อย่าโกรธกันนะคะ
แล้วก็ องค์สีแดงนะ
องค์สีแดงท้าวเวสสุวรรณเป็นปางย่อลงมา
เป็นท้าวเวสสุวรรณ เป็นท้าวเวส
แล้วก็
ท่านจะดุมากเลยสีแดงท้าวเวสสุวรรณ
องค์ถัดไป
แล้วก็ เอาตัวนี้ก่อนพระราหูก่อนมีพระราหู
ตรงนี้จะมีพระราหูให้ไหว้
มีพระราหูด้วยนะครับ แล้วก็
และองค์ถัดมาจะเป็นท้าววิรูปักษ์ และองค์สุดท้ายองค์สีทอง จะเป็น ท้าว วิรุฬหก ท่าน
องค์สีเหลือง
ทางวัด คูบอนก็จะมีให้กราบไหว้สักการะบูชา
ทั้งคืนได้ยินหลวงพี่บอก
ทั้งคืน
ทั้งคืนหลวงพี่จะอยู่ตรงนั้นเลยเข้ามาหาได้เลย
บอกบุญว่าใครอยากมา ใกล้ๆบ้านแถวนี้ก็เรียนเชิญได้มาทำนุบำรุงมากราบไหว้บูชามาขอพรได้นะคะ แล้วจริงๆข้างหลังเนี่ยจะมีโบสถ์ด้วยซึ่งเรามากลางคืนกันแล้ว ก็เลยไม่ขอรบกวนหลวงพี่ให้เปิดดีกว่า แต่ว่าขอเชิญชวน อุบาสกอุบาสิกาญาติธรรมทั้งหลายนะครับ มาทำบุญอนุโมทนาบุญกันเพื่อบำรุงทำรุงต่อไป
เห็น อันนี้ขอเสริมหลวงพี่บอกว่า ตอนที่เปิดเดือนมีนาปี65เรานี่เองนะปีมีนาพองวดแรกที่เปิดประทัดที่จุดนะครับมันจะมีหมายเลขแล้วก็ออกหวยด้วยนะ
งวดถัดมาหลังจุดก็คือ
ใช่
ลอตเตอรี่ก็จะถูกกันไปเลย
ใช่มีคนถูกหวยด้วยนะครับวันนี้นะครับ
ดีใจที่ได้มา มากๆ แล้วก็เรียนเชิญญาติธรรมทุกท่านมาทำบุญร่วมกันนะคะ ยังไงก็อยากให้ทุกท่านมาร่วมกันทำบุญเนาะ ปีนี้เป็นปีของยักษ์ ก็อยากจะเชิญให้มากราบไหว้สักการะบูชา บางทีไม่มีเวลาวัดก็เปิดกลางคืนมากลางคืนก็ได้เปิดทั้งคืนจะมีหลวงพี่ประจำอยู่ตรงทางเข้าตรงนู้น
ตรงทางเข้า
ซึ่งก็จะมีการ ให้เช่าบูชา
คือบอกไว้ก่อนนะจะอยู่ด้านหลังวัด จะอยู่เลียบทาง เลียบมอเตอร์เวย์อยู่ด้านหลังวัดนะครับ
ค่ะ
ถ้าประตูด้านหน้าปิดก็คือวนมาด้านหลังได้เลย
คือ
ทางโรงเรียนอยู่ด้านหลังทางเข้าโรงเรียน
เข้ามาปุ๊บจะเห็นพระสังกัจจายน์องค์ใหญ่มากอยู่ข้างบนเนี้ย พระสังกัจจายน์ก็คือจะเด่นเป็นสง่าเราก็ขับรถตามพระสังกัจจายน์เข้ามายังไงก็เจอ
อ่ะ นี่นะครับองค์พระสังกัจจายน์นะเด่นมากเลย องค์ใหญ่มากจะใหญ่ที่สุดในโลกแล้วมั้ง
แล้วข้างล่างเขาก็ยังก่อสร้างร่วมทำบุญกันได้
ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ครับ
อยากให้ทุกคนได้มา สวยมาก
นี่ขนาดกลางคืนนะ
นี่ถ่ายกลางคืนยังสวยขนาดเนี้ยกลางวันก็สวยกลางคืนก็สวย อันนี้ก็
สุดท้ายนี้ก็คือขอขอบคุณ
ขอ
ทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะ
ใช่แล้วก็ขอขอบคุณตัวเองได้ไหมอยู่ดีๆก็หลงเข้ามาน่าจะเป็นวันดีๆ
ก็ฝากกด ก็วัดจุฬามณีไม่ได้ไปก็มาที่นี่ได้
วัดจุฬามณีไม่ได้ไปวัดบางชันไม่ได้ไปมาตรงนี้ก็ได้วัดบอน
วัดคูบอนเปิดทั้งคืนเลย
เปิดทั้งคืน
นะฮะ
เรียนเชิญค่ะสวัสดีค่ะ
ฝากช่องให้หน่อยสิฝากก
เอาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามช่องภคินวาไรตี้นะคะจะได้เป็นกำลังใจให้ลงคลิปเนาะจะได้มีอะไรดีๆก็เอามาเล่าสู่กันฟังมีมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวก็เอามารีวิวกันไป
ดติดตาม โอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวออกทริปก็ว่ากันไปบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ